สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกมมือถือ เปิดร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม มาเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้น แล้วก็เล่นให้ดูเลยละกันครับผมเราเข้ามาแรกๆนะครับผมให้เราเดินไปที่โน้ตบุ๊กตรงนี้ครับผมเพื่อทำการสั่งสินค้านะครับผมเพื่อเอามาขายนะ สินค้าก็จะมีเคสโทรศัพท์ สมาร์ทโฟน หูฟัง แล้วก็แท็บเล็ต แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นพวกตั้งโชว์หรือว่าโต๊ะตั้งโชว์สินค้าของเรานะครับผม ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นลายเส้นสินค้านะครับผมหรือว่าเราจะให้มันปลดล็อกนะครับผมก็ดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีคอมพิวเตอร์เมาส์คีย์บอร์ดนะครับโดรนนะครับแล้วก็กล้องวงจรปิดนะครับ พวกนี้นะเราสามารถปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมมาครับเดี๋ยวเรามากดสั่งสินค้าเพื่อทำการขายในร้านกันเลยครับผมอันนี้ผมจะสั่งเคส3สีเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสมาร์ทโฟนครับผมเรากด add สินค้าแล้วผมแล้วก็ทำการกดซื้อครับนะครับแล้วก็รอสินค้ามาส่งนะครับผมเราสามารถกดคำว่า speed up ได้นะครับผมสินค้าก็จะมาส่งที่หน้าร้านเราเลยนะครับแต่เราจะเสียพลังงานสายฟ้านะครับผมสินค้าของเราก็มาครบแล้วครับผมมาครับต่อไปเราทำการวางสินค้าครับผมนะครับวางสินค้าก็จะเป็นอันนี้จะเป็นส่วนของการวางเคสโทรศัพท์นะครับต่อไปสมาร์ทโฟนครับผมสมาร์ทโฟนจะวางไว้ที่โต๊ะนี้ครับผมกล่องเปล่าเราสามารถกดทิ้งได้ที่ถังขยะตรงนี้ได้เลยนะครับครับผมให้เราวางสินค้าให้ครบเลยนะครับเพื่อทำการวางขายนะพอเราวางสินค้าขายเสร็จแล้วนะครับผมอย่าลืมมากดตั้งราคานะครับราคาผมแนะนำให้ตั้งเป็นสูงสุดเลยนะครับผมอย่าลืมตั้งทุกสินค้านะครับเพื่อผลกำไรของร้านเรานะครับผมพอเราวางสินค้าลงขายพร้อมแล้วครับผมมากดเปิดร้านตรงนี้ครับแล้วก็ให้เรามายืนตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รอให้ลูกค้ามาซื้อนะครับ ลูกค้ามาแล้วครับผมลูกค้าก็จะเลือกซื้อนะครับผมสินค้าในร้านของเรานะบางคนก็เลือกซื้อ เคสบางคนก็เลือกซื้อสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็รอลูกค้ามาคิดตังค์ครับผม เนี่ยครับ นี่กดที่สินค้าเลยครับผมแล้วก็กดไปที่ เงินของลูกค้าเลยครับผมอันนี้เป็นระบบทอนเงินนะครับก็กดตามนี้ได้เลยครับผม ลูกค้าบางคนก็ซื้อเยอะนะครับผม ยิ่งดีครับร้านของเรา จะได้มีกำไรเยอะๆครับผมทอนเงินไปครับลูกค้าบางคนก็ใช้บัตรเครดิตนะครับผมให้เรากด ตามราคาของได้เลยครับผม ระบบของเกมนี้นะครับสามารถขับรถได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อรถ ให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับผม นี่ครับจะเป็นพวกรถสปอร์ตนะครับผม ถ้าเรามีเงินเยอะก็สามารถ ซื้อขับได้นะครับผม ให้เราเข้ามาที่โชว์รูมตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ตังยังไม่พอครับผม ขับรถ เก่าๆไปก่อนครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรถของเรานะครับผมเราสามารถขึ้นขับได้นะ นี่ครับบังคับได้เลยนะครับผม อีกอย่างครับผมสำหรับเกมนี้ก็สามารถขยายร้านได้ด้วยนะครับ แต่เราต้องมีเลเวลที่สูงกว่านี้ก่อนนะครับผมถึงจะขยายร้านได้นะครับ สำหรับเกมมือถือเปิดร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ